จะใช้คำว่ามีความสุขเวลาเวลานั่งถักนั่งทำก็ได้ ได้ได้ใช้ได้ใช้คำว่ามีความสุขก็ได้ มีความสุขอยู่กับงาน นะ งานที่ชอบงานที่เราทำได้ภูมิใจตรงที่ว่ามันเป็นอาชีพสุจริตและ เราทำกันสองคนแม่ลูก
แทบทุกครั้งที่ได้จดจ่ออยู่กับเข็มและเส้นไหม นับเป็นห้วงเวลาที่ภาพในใจของทิติมาจันสมรัก จะมีแต่เส้นสายและลวดลายของ Dream Catcher หรือตะข่ายดักฝัน งานฝีมือที่ถือเป็นเครื่องราง ปัดเป่าโชคร้ายในวัฒนธรรมของคน โอ จี บี ชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกา ราวเจ็ดเดือนที่อดีตช่างเย็บผ้าได้นำทักษะที่ร้างราไปนานกลับมาเป็นยาใจ หลังป่วยด้วยโรคจิตเภทมาหลายปี โดยมีจอมเทียนจันสมรักลูกสาวอยู่เคียงข้าง มองหากิจกรรมบำบัดที่กลับกลายมาเป็นงานประจำของแม่ เกิดเป็นแบรนด์งานฝีมือทิติมาสตรีม ให้แม่ได้ถักทอตาข่ายดักฝัน เป็นสื่อกลางสร้างคุณค่ารักษาใจ
ช่วงถักแรกๆจะดูแบบตลอดเวลาแป๊บๆดูแป๊บๆดู ใช้เวลาวันหนึ่งกว่าจะได้หนึ่งชิ้น เดี๋ยวนี้แค่ครึ่งวันก็เสร็จไดรี่ผืนหนึ่งต้องบอกตัวเองนะ ให้ทำนะต้องหยุดพักบ้างแต่เครียดเครียดเกินไปแล้วงานจะผิด งานจะผิดเราจะต้องเลาะงานนะ งานที่เราออกมาได้เส้นได้มันจะช้ำ มันจะยุ่งไม่เหมือนกับด้ายที่ถักรวดเดียวเสร็จเลย
เหมือนมันเป็นการฝึกทำสมาธิในแบบของแม่เองค่ะ แล้วก็มันเป็นตัวตัวกลางช่วยให้เราได้คุยกับแม่ บ้านที่มีคนป่วยบางทีการสื่อสารกันมัน บางทีบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวด เพราะว่าความเจ็บป่วยที่มันมีมานานบางทีเราเองก็จะ treat แม่ในฐานะคนป่วยมากเกินไปอยู่ควรเลิกแบบ มองหรือตัดสินใจแทนแม่ไปซะทุกอย่าง แล้วก็ลองช่วยให้แม่ได้แสดงฝีมือของเขาออกมาดู แล้วพอเขาทำได้ พอมันขายได้ แล้วเขาได้เงินเป็นค่าตอบแทนกลับมาเหมือนมันเป็นเครื่องยืนยันนะคะว่า เขามีคุณค่าอยู่ในตัวของเขาเองจริงๆ
จาก Dreamcatcher แบบดั้งเดิมรูปแบบเรียบง่ายนะคะ ตอนนี้คุณแม่ธิติมาพัฒนาฝีมือไปทำได้หลากหลายทีเดียวค่ะ อย่างอันนี้นะคะ สีสันสดใสทำในช่วงเดือน Pride Month ค่ะ เทคนิคก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ เพราะเป็นการปักทับลงไปบนตาข่ายอีกที คุณแม่บอกว่าได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากการดูใน Instagram ซึ่งกลายเป็นช่องทางสำคัญที่ทำให้พัฒนาฝีมือในตอนนี้ค่ะ
ถ้าเป็นการสอนถักโครเชต์จริงๆจอมเทียนจะเป็นคนกดแล้วให้แม่ดูค่ะ
สารพัดเทคนิคเพียงรูปภาพหรือคลิปที่ดูจบในเวลาไม่กี่นาที ก็เพียงพอที่จะทำให้อดีตช่างเย็บผ้าฝีมือดีนำมาประยุกต์ในแบบของตัวเอง การสร้างสรรค์ Dream Catcher ของ Titima's Dream จึงมาได้ไกลจากจุดเริ่มต้น ด้วยเทคนิคและรูปแบบหลากหลาย เช่น Tree of Life นำกิ่งไม้แห้งมาดัดเป็นทรงกลม ตกแต่งด้วยงานถักไหมพรม ประดับขนนก ลูกปัด หรือหินสี ยังมี crochet art doily crochet witchcraft ด้วยเป็นงานฝีมือที่ประณีตจึงมีคนตอบรับสั่งทำไม่ขาดสาย เป็นแรงใจให้ช่างฝีมือได้ถักทอความฝันใหม่ๆของตัวเอง
คิดตัดเสื้อผ้าชุดหลวมๆตัวใหญ่ๆนะ ตัดกางเกงร้อยลูกปัดนะร้อยลูกปัด แล้วก็ถักเมคราเม่แบบง่ายๆสักสักชิ้นหนึ่งนะ เส้นด้ายเส้นไหมเรามีอยู่แล้วนะ ก็ ก็สนใจนะ
แม่เขาเก่งมากเลยนะคะบางทีเขาดู YouTube ภาษาอังกฤษนะแต่เขาดูสองรอบแล้วเขาก็ทำได้เลย <laughs> เพราะว่าที่จริงตั้งแต่ทำมานี่เป็นครั้งแรกของแม่เขาที่ถักเป็นดอกเป็นดอกกุหลาบ ถักเป็นใบไม้ถักเป็นนกก็จะเป็น made to order มันทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเหมือนเขาเข้ามาร่วมสร้างสรรค์งานไปกับเรา แล้ว เขาก็จะสื่อสารกับแม่โดยผ่านเรา เหมือนเราเป็นตัวกลางในการสื่อสารของทั้งสองฝั่ง ดังนั้นงานมันก็จะแตกต่างกันไป แทบจะทุกชิ้น <laughs> มันก็สนุกดีค่ะแต่ มันสนุกดีไม่รู้ว่าแม่สนุกด้วยหรือเปล่า
การได้ใช้เวลาอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนำทักษะด้านศิลปะที่เรียนจบมา ออกแบบตาข่ายดักฝันร่วมกันกับแม่ เป็นอีกมุมของจอมเทียนจันสมรักที่ได้พักใจจากงานประจำ ซึ่งรับผิดชอบเรื่องหนักๆ เกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านสิทธิ และเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้เสียหายจากความรุนแรงทางเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอขับเคลื่อนมาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง งานฝีมือในบ้านจึงเป็นเหมือน safe zone ของสองแม่ลูก เมื่อตะข่ายดักฝันร้ายกลายเป็นเส้นสายแห่งความสุข อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน